งานสมจิตซาวเดี๋ยวสักครู่ถ้าเสร็จแล้วก็ให้ใช้เสียงวิกเสียงไว้ก่อน
ได้ก็ได้จะไป ให้ผมก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมก็อยากมาคลิปนี้เด้ครับ
เดี๋ยวเวลาทุ่มหนึ่งหรือว่า 6:30นี่พอดีเจริญพระพุทธมนต์เด้อ
การลองเบิ่งกันนะครับ
ให้เอาว่าไฟเข่าเครื่องเฮือย่างเรียบร้อยที่ย่างนอกนั้นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็ได้ดักว่าแต่ เครื่องขยายเสียงมันแล้วแต่ก็ได้เปิดเติมๆขึ้น
ไปเอาน้ำพัวสาวบ่ ครับผม
แต่ส่วนคนบ่ทันมีนี่ให้ลองเสียงไว้แต่ละก่อน เพราะว่าเพิ่นเจริญพระพุทธมนต์แล้วเขาก็จะได้กองในการปฏิวัติอีกประมาณสัก ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้ว 3 ทุ่ม 21 นาฬิกาก็จะเปิดทำการแสดงต่อไป นี่ก็คือขั้นตอนกำหนดการ สำหรับหนูๆคณะกรรมการฝ่ายสลากการกุศลที่รับผิดชอบเมื่อไหร่ก็จะเปิดนะเนี่ย ก็จะเปิดจะมาแรงบอกโอ้เอาแล้วแต่พ่อ เอาเครื่องเสียงมาฝากโค้โซกไว้เป็นบ่บาท เฮ้ย พี่
อีแพนว่านั่น
เอาเครื่องเสียงมาฝากโค้โซกไว้ละบาทไปมาเอาฝากไว้นี่ละ
เป็นไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ย
สมจิตเศร้า
คักอยู่ดิ
บ่แม่นสมจิตบ่อทองเนาะสมจิตเศร้า บ้านเลขที่27ตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ โนนโทรศัพท์ก็ 089 844 8591 นอกนั้นยังมองไม่เห็นเพราะว่ายังเอาป้ายขึ้นไม่หมด
เดี๋ยวไปตาม
จบข่าว ปีชาทรัพย์โสภาไม่ได้ประกาศ ผมนายลำยองกุลบุตรประกาศ นี่ใครไม่ได้อาบน้ำ เอาขึ้นในบัดบดได้ไหมเนาะ อันสมจิตซื่อๆจักเศร้าห้อยจักตกขี้ดิน เดี๋ยวให้พี่น้องชาวบ้านหนองเรือหรือว่าพี่น้องที่มาร่วมบุญให้เข้าไปอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็มาร่วมฟังการเจริญพระพุทธมนต์ฉลอง หรือว่าสมโภช พระป่าสามัคคี เทิงศาลามีคนเฝ้าต้นประปาบ่หลังเปิดไฟไว้ในเด้อ ผู้ที่อยู่เทิงศาลาการประเรียนกะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โอ้ขอบนี้จังเสร็จนะแม่น้อง ลายข่อยมืดตึบอยู่ผู้เดียวง้มโขงเลย <laughs> หัวหน้า
เห็นมาสนิทจังหน่อยจะตกยางแต่
แน่ น้ำบัตรเจ้าเฮ็ดจังไหนค่อยพิมพ์หัวหนังสือโตลงยังสิล่ะ ฮะ
ไม่บันทึก
โอ้ <laughs> นำบัตรพิมพ์หัวลงเนาะสำนักงาน สมจิตซาวบริการเวทีเครื่องเสียง เครื่องประดับไฟเครื่องปั่นไฟ ไฟประดับ วงดนตรีหมอลำซิ่งทีมงานแดนเซอร์ รถแห่ หมอลำวงใหญ่ภาพยนตร์ ถ่ายทำวิดีโอ บ้านเลขที่27หมู่3บ้านบก ตำบลโพนขา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ03000โทรศัพท์ 045810256 เบอร์ไวเว็บอ่านบอก เอาได้แล้วนำบัตร ถ้าแม่นแต่งลูกแต่งงานลูกหลักเมียน้อยนี่สิเป็กนำดอก สำหรับคณะกรรมการ หรือว่าคณะกรรมการแผนกต่างๆหลังจากรับประทานหลังจากกินข้าวอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ให้มาสนธิกำลังปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่อปปร อาสาสมัครป้องกันไฟภัยฝ่ายพลเรือน แล้วก็เจ้าหน้าที่ ฝ่ายรักษาความสงบปลอดภัยก็คงจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล ให้มาเป็น คณะกรรมการฝ่ายปฏิบัติหน้าที่ทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ ซึ่งวันนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม หรือว่าท่านกำนันตำบลกุดชุม คณะท่านผู้มีเกียรติก็จะเดินทางเข้าสู่สถานลานบุญเพื่อจะมาร่วมขึ้นเวทีแล้วกล่าวเปิด ความเป็นไปเป็นมาของ งานบุญเมื่อนี้นะครับ บ่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านเฮ้านี่ละท่านผู้นำท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองเฮือหมู่2ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อบต.สอบต.ครับและก็อสม.แม่บ้านการครัว โดยเฉพาะแม่ครัวขอกราบขอบพระคุณแม่ครัวอาหาร โรงครัวกลางของทางวัดนี่อร่อยอร่อย ทุกรายการนี้อร่อย แล้วขอบคุณแม่ค้าปลาโป่งปลาเป้าเป็นสีสันของงานในวันนี้มาหลายล้านเลย2 ล้าน 3 ล้าน มีเด้งดึงด้วยใช่ไหม รุ่น86 กิโลกว่านี้เขาให้ขึ้นเด้งดึงไหมล่ะ โอ้ยมันสิขาดของเพิ่นจะไปเด้งเถอะเนาะไปปลาโป่งปลาเป้าไปยิงเป้าซะก่อน สำหรับ หมอลำศพคืนนี้ผมไม่ทราบว่าหมอลำฝ่ายชายหมอลำฝ่ายหญิงนี่ชื่ออะไรเหมือนกันเพราะยังไม่ได้ทราบข้อมูลว่าจะมีมหรสพเฉยๆล่ะ เอาสมจิตซาวไว้ก่อนละเรา
ปา อาจารย์คำแสนนุ่นเสกสรรครับผมมาล่ำไปใต้อาจารย์คำแสนนุ่นเสกสรรครับ
หมอลำฝ่ายชายคำแสนม่อนเสกสรร
ครับผม
ฝ่ายหญิงเดี๋ยวฮัน
ผมหมดอยาก
เอาใจหุ่นจับกวนผู้ชายกับพ่อเป็นบ่อันนี้ข้อมูลแน่นอนเป็นบ่นี่
ครับแม่นของแท้
มันเริ่มจืดไปแล้วเป็นบ่นี่
ครับ
ขันเจ้านั่งใต้ห่มบักม่วงนี่เรามันสิจืดกว่านี้หลายกว่านี้เดี๋ยวมันหยุดจะไป
เห็นว่าผมว่า ไอ้สายไฟครับ
อย่ามาหลอดต้นสมแม่เป็นว่ามันสิจืดเร็ว เด้อ
แม่นอยู่ครับ
เริ่มจืดแล้วเพิ่นว่าอีตอนออกไปแฮนก็ไข่อยู่
ครับเครือข่าย
ไปถือน้ำเย็นแน่ไปถืออย่างมันเริ่มจางแล้ว
สมจิตเศร้า ป้า
ฮะ
อยู่ในเครือข่ายสมจิตเศร้าซื่อๆครับผมแต่ว่า
โอ้อันนี้ก็ทีมงานสมจิตทราบแม่นบ่นั่งอยู่นี่
บ่ได้ผมบ่ได้อยู่ในเครือข่าย
อ้าว สมจิตทราบเบิงหมู่ในเด้อพี่ทีมงานนั่งก็นั่งอยู่พี่ว่าเป็นหิวข้าวแรงเนี่ยบ่นี่ หมอลำแบบบ่มีเหตุผลจักหน่อย
บ่แม่น
หืม บ่แม่น
บ่แม่น
โอ้ สมจิตทีมงานสมจิตทราบบ่ใส่เสื้อสีอื้อตื้อจังซี่ล่ะบ่ใส่เสื้อสีเขียวแขนยาว พูด อันนี้บ่เป็นเสื้อแขนยาวเด้อเสื้อแขนสั้น
แต่ว่า อาจารย์คำแสนนุ่นเสกสรรครับผม
โอ้หมอลำไฟใช่
แม่นครับผมตาผู้หญิงผมบ่
คำแสนม่อนเสกสรร
ครับผม
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตับตับมาแล้วตัวเห็นนั่น พอแล้วก็มาแล้วเห็นมัน โอ้ย แม่นบ่ ไปหน่วยมาเร็ว